คืนที่หุบเขามืดไร้แม้เงาดาว มีหญิงคนหนึ่งยืนเดียวดายบนลานหินดำ ลมเย็นแล่นผ่านราวกับคำสาปเก่าแก่ และนางเริ่มเต้นรำ ไม่ใช่เพื่อความงาม แต่เพื่อเรียกคืนดวงวิญญาณของคนรักที่หายไปในสงครามเทพมาร ว่ากันว่าหุบเขานี้เป็นแดนที่แม้เสียงหัวใจยังเข้าไม่ถึง แต่ในคืนนี้นางรำผู้มีดวงตาเศร้าราวท้องฟ้าก่อนฝนตก ยังคงยืนอยู่ท่ามกลางหมอกที่เหมือนลมหายใจของปีศาจ ปลายแขนของนางพริ้วไหวราวน้ำค้างกำลังร่ำไห้ ปลายเท้าแตะพื้นเบาเหมือนกลัว ว่าความดังใดๆ อาจทำให้ดวงวิญญาณที่หลงทางลืมเส้นทางกลับบ้าน ครั้งหนึ่งความรักของทั้งคู่เคยอ่อนโยนเหมือนแสงจันทร์ จนวันที่เขาก้าวออกไปสู้เพื่อปกป้องนางจากชะตาที่โหดร้าย เขากลับมาเพียงคำสัญญาแผ่วเบา หากเจ้าหายไปข้าจะเป็นเสียงสุดท้ายที่ตามหาเจ้า นับแต่นั้นนางจึงเต้นรำกลางความมืดคืนแล้วคืนเล่า แม้ขาจะสั่นแม้ลมหนาวกัดกินลมหายใจ เพราะนางรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ร้องขอให้ฟ้าสงสาร มันเพียงทำทุกอย่างเท่าที่หัวใจหนึ่งดวงจะทำได้ และในค่ำคืนนี้ลมในหุบเขากลับหยุดนิ่ง หมอกค่อยๆแหวกทาง กระดิ่งเล็กที่เคยเป็นของเขาสั่นขึ้นเบาๆ เหมือนตอบรับท่ารำสุดท้ายของนาง เรื่องของนางรำไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าแม้ความตายจะแยกคนสองคนออกจากกัน การกระทำคือภาษาเดียว ที่บอกให้ฟ้าดินรู้ว่าหัวใจของเรายังจำเขาได้ บางครั้งความรักไม่ต้องการคำสัญญาหรูหราใด มันต้องการเพียงใครสักคนที่ยังเต้นรำอยู่เพื่อเรา แม้โลกทั้งใบจะดับแสง เพราะความรักที่ไม่ยอมแพ้คือเวทมนต์ที่เข้มแข็งที่สุดบนโลกใบนี้